สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็วันนี้ผมแต่งตัวเป็น JOKER แล้วนะครับผม ตามที่มีคนเรียกร้องอยากให้ผมแต่ง ก็ ชุด JOKER นี้ก็ แต่งมาจากเสื้อผ้าตามนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ไปดูกันเลย นี่นะครับผม ผมหวีเรียบนะครับผม เลเวล1เลเวล2เลเวล3แต่งได้หมดเลย มีสีเขียวด้วย ส่วนเสื้อนะครับผม สูทสายลับเลเวล2ก็ นี่เลย มีสีม่วงให้ด้วย กางเกงสายลับเลเวล2นะครับผม ก็มีสีม่วงให้แต่งเป็นเหมือน JOKER ได้เหมือนกัน โอ้ มาแล้วจ้า ข้าคือ JOKER ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้จะมาหาเรื่องคน โอ้ย ดัดเสียงไม่เลยพูดจริงๆ นี่แน่ ทุบซะ อ๋อ ร้องซะ สวัสดี สวัสดี เมินน่ะ นี่เมิน JOKER เหรอ เจ้าเมินข้าเหรอ นี่แน่ ไอ้เชี่ยอ้วน มึงก็เมินกู เมินกูเหรอ เมินเหรอ เมินเหรอ ยิงไม่หมดเลย ไม่มีใครรอดหรอกจากเงื้อมมือ JOKER นี่แน่ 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 ตาย ตายให้หมด ยิงรถ ใครจะหาเรื่องก็มา นี่แน่ นี่แน่ ยิงเข้าไปเลย ตำรวจมา มันจะมาหาเรื่องกับ JOKER เจ้าคิดถูกแล้ว อยากมีเรื่องอยู่พอดี ต่อย JOKER เหรอ ต่อย JOKER นั้นเอาเท้าไปแดก ตำรวจก็มา ศัตรูตัวฉกาจเลย JOKER ไม่ชอบ เกลียดมาก นี่แน่ นี่แน่ ล่วง ฮะ ไอ้อ้วน แกทำหน้าเครียดทำไมวะ หน้าเครียดไม่พอ ทำหน้ามีหนวดอีก โอ้ย แหลกอีก JOKER ไม่ชอบความแหลก โมโหแล้วนะเว้ย โมโหแล้ว โมโหมากเลยตอนนี้ ยิงแม่งให้หมด มา ตำรวจ ปืนกระบอกเดียวดูสิ จะทำอย่างไรได้มั่ง หมดวะตำรวจ ไอ้พวกตุ๊ด ไอ้พวกเล่นพวก แน่จริงตัวต่อตัวเลยวะ ก็สู้ไม่ได้ ไหนมีฮอมาอีกฮอมาครับ มาปืนพก ปืนลูกโม่กระบอกเดียวจะทำให้ฮอบึ้มได้ไหม ฮ่าฮ่า มาอีกแล้ว มา คิดว่าแน่ก็มายิงซะ บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมว่า คงจะแหลกมากๆเลยผมว่านะ อุ้ย ยิงยิงยิง บึ้มบึ้มบึ้ม บึ้ม ใครอีก เข้ามาอีกแล้ว โอ้ย JOKER ไม่สู้แล้วมันเสียเวลา ขอหนี โอ้ย JOKER โดนยิง JOKER ตายแล้ว อะไรวะ ชุบชีวิตใหม่ อมตะนะครับผม ฮ่าฮ่ามีพระจันทร์ด้วยพระจันทร์อยู่ข้างหลังเลย โอ้พระจันทร์อยู่ตรงหัว สวยงาม ดูพระจันทร์ครับพระจันทร์เขาลงไปเร็วมาก ไวอย่างกับลิง เซ็งจุงเบย นี่นี่ ยืมรถหน่อยเด้ แถวนี้แท็กซี่ก็ไม่ยอมขึ้น ยิงแม่งให้หมดเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย เติบทุบ มาอีกเหรอ โอ้ยกำลังง้างเลยกล้า กล้ายิ่งนัก ร้อง ร้องเหมือนหมา ร้องซะ โอ้ดิฟเลย โอ้รอดไปน้องสาว โอ้ย ทำไมรถมันดิฟจังวะ โอ้ยหนีแป๊บ นะครับผมก็ ชุดนี้ก็ใกล้เคียง JOKER มากที่สุดแล้ว ก็ ชุดอะไรที่ใกล้เคียง JOKER มากกว่านี้ก็ บอกผมมาได้เลยนะครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใกล้เคียงขนาดไหน อ้าวก็เกือบลืมไปเลยว่า มีอีกหน้าหนึ่งนะครับผมหน้าตัวตลกสุดสยองก็ ไปกับ JOKER ได้เหมือนกัน นี่นะครับผม หน้าตัวตลกสุดสยองเลเวล3มีสีเขียวให้ด้วย ก็หน้านี่มันแต่งมาให้เลยก็ถือว่าดีแล้ว แต่ผมมันยาวเกินแล้วก็มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ในฉบับเวอร์ชันหนังนะครับผม นี่มีการขำ ขำ ขำแบบปากยิ้มได้นะครับผม โอ้ เรียบร้อย ก็เดี๋ยว JOKER จะไปป่วนฐานทัพหน่อย เพราะว่าชอบเห็นทหารทำหน้าเครียด แกจะทำหน้าเครียดทำไมนะ ยิ้มไว้ก็หายเครียด เพราะว่าบ้าไง เอ้ย บ้าแล้ว บ้าบอคอแตก ก็บ้าแล้ว <laughs> มาเลยครับฐานทัพ ฐานทัพ เออ เฮ้ย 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 ขับไปไหน เลี้ยวขั้นทัพ เลี้ยงเข้าฐานทัพดิ เลี้ยว เลี้ยว โอ้ย พูดผิดพูดถูกอะ พูดผิดพูดถูก พูดถูกอะไรวะเนี่ย นั่นเจอฮอครับ โห ฮอนี่กระโดด โอ้ รถถังมา แกกล้ามายิงกับ JOKER เหรอ เออ ไม่นะ What the fuck รถถังหายไปไหนอะ <laughs> มีบั๊กด้วย รถถังวาร์ป รถถังวาร์ป โอ้ fucking มา ดวลได้ ปึ้ม โอ้ โดนยิง เออ โดนยิง หนีแล้ว ต้องหนีแล้ว JOKER หนีก่อนแล้ว เราโดนโจมตี เราโดนโจมตี เออ ไม่ได้ เออ ตก อะไร ทำไมมันโหดกันจังเลย แค่ JOKER ตัวเดียว ยิงกันทั้งประเทศเลยมั้งเนี่ย รุมยิงกันทั้งเมือง มีคนไม่ชอบคนนี้ ไม่มีใครชอบ JOKER เลย เพราะว่ามันบ้าไง เพราะว่ามันบ้า บ้าไง บ้าบอคอแตก ยิงมันให้หมดนี่แหละ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม มีแต่ความไร้สาระล้วนๆ ก็ถ้าใครมีชุดไหนที่อยากให้ผมแต่งตัวให้เหมือนกับตัวละครในหนังอะไรก็บอกผมได้นะครับผม เดี๋ยวจะลองหาดู นี่นะครับผม หน้าตัวตลกสุดสยอง ไอ้หน้าตัวนี้ก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะ ใกล้เคียงกับ JOKER บึ้ม ไม่มีใครกล้าต่อกรกับ JOKER หรอก โอ้แหลกน่าดูเลย ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้คงจะแหลกโคตรๆก็ก่อน อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็ฝากกดถูกใจคลิปผมด้วย ก็คงต้องไปแล้วนะครับผม เออชนป้ายไก่ ไปแล้วนะครับผม โอ้ แล้ว